เรามาถึงกันแล้วนะครับ ตำบลไม้รูด คลองใหญ่ จังหวัดตราด ตรงนี้จะเป็นทะเลหมดเลยนะครับ สวยไหมครับ เป็นพื้นน้ำสีเขียวมากเลย สวยอ่ะ เห็นไหมครับ เรายืนอยู่ตรงนี้เรามองดีๆนะครับ มองดูตามเส้นน้ำนะครับ มันจะเหมือนเป็นเส้นโค้งเลย มันจะโค้งเลยไหมครับ มันเป็นเส้นโค้ง ธรรมชาติตอนนี้ที่นี่ตึกหลังวัดนะครับ เป็นป่าบนเขา บรรยากาศดีลมเย็นครับ ตอนนี้ลมเย็นมาก พื้นน้ำสวย สวยมากๆ บอกได้เลยว่าสวย ไม่ค่อยได้มาทางนี้ครับ เป็นพื้นที่สวยมาก นานๆเราจะได้มาเจอกันนะเจอนะฮะ สวยไหมครับ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆ เห็นเรือไหมครับ เรือ ไกลพูนเลย น้ำเขียวมากมาก เห็นไหมฮะ น้ำเขียวดีจังเลย ถ้าน้ำแรงคงไม่กล้าลง เพราะว่า มันน่าจะเป็นอันตรายต่อคนที่ลงไปนะฮะ สวยครับสวย แล้วนี่ก็เป็นทริปหนึ่งที่เราเอามาให้ดูกันนะครับ ความสวยของธรรมชาติ แล้วเราก็เจอกันที่อื่นนะครับ บ๊ายบาย